3 2 1 สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ Ball Goldricher นะครับ วันนี้เรามี topic ที่น่าสนใจอันหนึ่งที่อยากจะมาพูดคุยต่อเนื่องกันกับ EP ที่แล้วนะครับ ว่าวันนี้ถ้าเรามี 10,000 บาทเราจะไปลงทุนอะไรได้บ้างในปี 2025 เนี่ยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ สามารถลองไปดูนะครับในช่องของ Ball Goldricher ได้เลยนะครับ ในวันนี้ครับมีสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจว่าเฮ้ยในการที่เราจะมีพอร์ตการลงทุนในระดับหลักแสนบาท หรือมีพอร์ตการลงทุนแบบที่สามารถใช้เป็น passive หรือว่าใช้เป็นเงินที่เอามาใช้จ่าย หรือว่าใช้สอยในชีวิตประจำวันเนี่ยหลักแสนอย่างไรได้บ้าง วันนี้มีหัวข้อที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือวันนี้ครับถ้าเราสามารถที่จะเปลี่ยนเงินจากค่ากาแฟ วันละ 100 บาท เป็นพอร์ตการลงทุนหลักแสนเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งเชื่อไหมครับว่าเราสามารถที่จะเริ่มต้นได้ง่ายๆเลยนะครับ เพียงแค่วันละ 100 บาทเท่านั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยใน สิ่งที่เราจะคุยกันในวันนี้ครับผมไม่ได้หมายถึงว่า เราจะต้องเลิกกินกาแฟตลอดชีวิตนะครับ นั่นไม่ใช่สิ่งที่ผมต้องการที่จะสื่อนะ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเฮ้ยในบางครั้งเนี่ยเวลาที่เราใช้ชีวิตใน1วันเนี่ยพอเรา ไม่ได้วางแผนด้านการเงิน หรือว่าบางทีเราอาจจะไม่ได้อยากกินกาแฟขนาดนั้นในบางวัน นะครับ แต่เนี่ยผมเปรียบเทียบ การใช้เงินหรือการใช้ชีวิตเนี่ยแบบง่ายๆว่าในบางครั้งบางทีเนี่ยเราก็อาจที่จะเผลอ ในการใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆพวกนี้กาแฟแก้วละ100บ้างแก้วละ150บาท200บาทหรือกินของแบบจุกจิกนะครับแบบ100-200บาทซึ่งค่าใช้จ่ายเหล่านั้นเนี่ยถ้ามันมาอยู่ในพอร์ตการลงทุนเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่วันนี้ผมกำลังจะพูดถึงคือเราไม่ได้บอกว่าต้องเลิกกินกาแฟนะครับแต่วันนี้ถ้าเราสามารถเปลี่ยนจากเงินจุกจิกหรือเปรียบเทียบง่ายๆคือเปลี่ยนจากค่ากาแฟนะครับวันละ100บาทเนี่ยมาอยู่ในพอร์ตการลงทุนเนี่ยมันจะเติบโตไปในระดับหลักแสน ยังไงได้บ้างนะครับเพราะว่าเงิน100บาทเนี่ยนะครับเชื่อไหมครับว่ามันเท่ากับอนาคตของเราเลยนะเงิน100บาทเงินเล็กๆน้อยๆเนี่ยแค่เริ่มต้นหลักร้อยเนี่ยนะครับมีผลต่ออนาคตของเราเลยนะครับมีผลต่ออนาคตของเรายังไงรู้ไหมครับเพราะว่าบางทีอ่ะอย่างที่เมื่อกี้ผมบอกว่าเราอาจจะใช้เงินไปกับสิ่งเล็กๆน้อยๆโดยที่เราอาจจะไม่ทันได้สังเกตโดยที่เราอาจจะไม่ได้รู้ตัว นะครับว่าเฮ้ยในวันนี้เช่นเราอาจจะกินข้าวตอนเช้าไปแล้วอาจจะ300ตบด้วยกาแฟตบด้วยของหวานนะครับตอนเย็นอยากที่จะจิบ ชาเขียวอีกโกโก้อีกหรือตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเผลอสั่ง สั่ง Grab สั่ง Line Man หรือว่าสั่ง Delivery อีกเนี่ยเชื่อไหมครับว่าหลักร้อยเนี่ยนะครับเวลาที่เราไม่ทันสังเกตวันหนึ่งมันอาจจะเป็นหลายร้อยก็ได้นะครับแล้ว1เดือนอาจจะเป็นหลายพันก็ได้แล้วเมื่อคูณด้วยจำนวนปีมันอาจจะหลายหมื่นหรือหลายแสนก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเงิน100บาทเนี่ยสามารถที่จะทำให้อนาคตหรือว่าพอร์ตการลงทุนของเราเนี่ยมีโอกาสที่จะเติบโตได้อย่างน่าสนใจมากๆนะครับเวลาที่เราใช้เงินไปกับสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับโดยที่เราไม่ทันได้ตั้งตัวนี่คือ key เลยนะฮะใช้ไปกับตอนช่วงที่เราไม่ได้ตั้งตัวผมยกตัวอย่างเช่นถ้าในวันนี้เรามากินกาแฟอาจยกตัวอย่างว่าแก้วละ100บาทนะครับกินทุกวันเลยนะฮะไม่เว้นเสาร์อาทิตย์นะครับหรือวันหนึ่งอาจจะเบิ้ลอะไรก็ตามผมเฉลี่ยให้ว่าใน1เดือนถ้าเรากินกาแฟวันละ100บาทนะครับแปลว่าเราก็จะใช้เงินอยู่ที่ 3,000 บาทเนี่ยต่อเดือน แต่ถ้าเรากินอาหารหรู1มื้อนะครับต่อสัปดาห์นะครับคำว่าหรู1มื้อนี่ก็อาจจะเป็น มื้อละ 1,000 บาทขึ้นไปโดยเฉลี่ยนะครับแปลว่า ตกเดือนละ 4,000 บาทเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อเอา2ยอดตรงนี้มารวมกันก็เป็น 7,000 แล้วเนี่ยกาแฟพรีเมียมนะครับไว้ลง IG Story สวยๆนะครับมื้อพรีเมียมนะครับหรือว่าใช้คำว่ามื้อที่เราได้ใช้ชีวิตหรือที่เป็นภาษาในยุคปัจจุบันก็จะเรียกว่าเป็นมื้อติดแกรมเนี่ยโอ้โหการติดแกรมพวกนี้ ลองคิดว่าถ้าวันนี้มันมาอยู่ในพอร์ตการลงทุนของเราเนี่ยนะครับ ในตลอดระยะเวลา3ปี5ปีจะเกิดอะไรขึ้นบ้างน่าสนใจมากนะครับซึ่งอันนี้เราจะพูดเรื่องนี้ก่อนว่า trick ในการสร้างนิสัยออมเงินเนี่ยนะครับสิ่งแรกเลยนะครับทุกคนก็คือการที่เราเปิดบัญชีแยก สำหรับการเก็บเงิน นะครับมีบัญชีแยกนะครับในการเก็บเงินเราอาจจะมีบัญชีเนี้ยในการใช้จ่ายรับเงินมานะครับใช้จ่ายจัดสรรปันส่วนจ่าย fixed cost นะครับแล้วก็จ่ายในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่จำเป็นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องมีบัญชีแยกอันหนึ่งที่เราต้องการที่จะเก็บเงินเป็นเงินสดได้เลยนะครับแล้วก็ตั้งเป้าหมาย ให้ชัดเจน นะครับและที่3สามารถที่จะใช้แบบนี้ครับกฎง่ายๆเลยคือ50 30 20ก็คือ 50% เนี่ยใช้ในสิ่งที่จำเป็นเช่นค่าห้องค่าคอนโดค่าผ่อนบ้านผ่อนรถ ค่าใช้ซื้ออยู่ซื้อกินอันนี้เขาเรียกว่าจำเป็น 30% อาจจะเป็นไลฟ์สไตล์นะครับไลฟ์สไตล์บางทีเราอาจจะแน่นอนว่าเวลาที่เราเก็บเงินเวลาที่เราสนใจในด้านของการลงทุนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เรื่องไลฟ์สไตล์การอยากได้เสื้อผ้าใหม่ๆบ้างหรือการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์การไปคาเฟ่บ้างเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันตัดตรงนั้นออกไปไม่ได้นะครับแต่เราแค่ manage หรือบริหารจัดการนะครับให้อยู่ในสักประมาณ 30% เนี่ยอันเนี้ยกำลังดีและอีก 20% เนี่ยตรงเนี้ยไว้ออมหรือลงทุนได้นะครับอย่างที่เมื่อกี้คลิปที่ผมบอกก่อนนะเนี่ยคือ 20% เราจะเน้นในเรื่องของการเอาไปเป็นเงินออมหรือเอาไปเป็นตัวเงินลงทุนได้เช่นกันนะครับและอย่าลืมเงินทุนสำรองนะครับอย่าลืมเงินทุนสำรอง6เดือนนะครับและถ้าเพื่อนๆสามารถทำให้6เดือนนะครับเป็น1ปี นะครับ3ปี 5 ปี มันก็จะยิ่งสร้างความมั่งคั่งในการใช้ชีวิตหรือว่ามั่งคั่งในด้านการเงินนะครับที่เพิ่มมากขึ้นได้นั่นเองนะครับซึ่ง trick เนี่ยเราอาจจะใช้แอปนะครับแอปพลิเคชันในการจดได้นะครับว่า อันไหนที่เราสามารถลดได้ลดอันไหนที่มันไม่จำเป็นเราก็สามารถที่จะตัดออกได้ผมยกตัวอย่างเช่นบางทีมีอันนึงที่เราอาจจะใช้แล้วมันไม่รู้ตัวอย่างเช่น แอปพลิเคชันอะไรบางอย่างที่มันตัดเป็นรายเดือนรายเดือนรายเดือนนะครับเชื่อไหมครับบางทีมันมีบางคนมีเป็น 4-5 แอปแอปนี้ไม่เคยได้ใช้เลยแอปนี้ไม่เคยเปิดเข้าไปดูเลยนะครับสมมุติว่าเดือนหนึ่งมัน399 499 599อะไรพวกเนี้ย โอ้ยมันถ้าตัดได้นี่ก็ได้เงินกลับมาจากตรงนั้นแล้วเอาไปลงทุนต่อนี่มีโอกาสที่จะงอกเงยเพิ่มเติมได้มากขึ้นได้ด้วยนะฮะ โอ้อันนี้น่าสนใจมากนะครับสามารถใช้แอปหรือว่าจะใช้เป็นตาราง Excel ก็ได้นะครับหรือว่าจะมีแพลตฟอร์มที่เราเอามา manage เรื่องนี้มันก็สามารถที่ทำให้เราเห็นการเคลื่อนไหวของเงินของเราได้อย่างชัดเจนมากขึ้น นะครับเห็นภาพไหม เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะวางแผนนะครับเราจะวางแผนยังไง นะครับให้สามารถที่จะถึงเป้าหมายได้อย่างชัดเจนนะครับมันก็เริ่มต้นจากการที่เราจะต้องมีการตั้งเป้าหมายอย่างชัดเจนอันนี้ผมเอาตัวอย่างมาก็คือ Smart Goal นะครับก็คือตัว S นะครับที่เราต้องมีเป้าหมายชัดเจนระบุนะครับเป้าหมายเจาะจงชัดเจนนะครับและเป้าหมายนั้นเนี่ยนะครับจะต้องมีการวัดผลได้ เช่นวันนี้เราบอกว่าเราจะเก็บ เงินนะครับเดือนละ 3,000 บาทนะครับ เพื่อที่จะมีเป้าหมายคือ 200,000 บาท นะครับและเป้าหมายของเรานะครับจะต้องเป็นเป้าหมายที่ทำได้จริงไม่เกินกำลังของเรา นะครับไม่เกินกำลังของเรานะครับในการที่แบบเฮ้ยเราเช่นเราบอกว่าเรามีอยู่ๆเราบอกมีเป้าหมายพันล้าน <laughs> ไม่ได้บอกว่ามันจะเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้นะครับแต่ให้เราดูในปัจจุบันว่าเฮ้ยสิ่งที่เราสามารถทำณตอนเนี้ยใน1ปี3ปี5ปีความเป็นไปได้ที่ใกล้ตัวที่สุดเนี่ยมีอะไรที่เราสามารถทำได้มีอะไรที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นจริงได้นะครับอย่างจับต้องได้หรือสิ่งที่เราสามารถทำได้จริงและไม่เกินกำลังของเรานะครับเช่นเราเนี่ยเก็บรายได้จากส่วนที่เหลือหลังจากหักค่าใช้จ่าย ไปหมดแล้วนะครับ 20% นั้นเนี่ยบางคนของบางคนอาจจะเป็น 3,000 บางของบางคนอาจจะเป็น 5,000 10,000 30,000 50,000 แสนหนึ่งได้หมดเลยนะครับแต่ว่าอันเนี้ยต้องไม่เกินกำลังนะครับสิ่งที่ไม่เกินกำลังก็คือหักค่าใช้จ่ายที่เราต้องใช้จำเป็นเนี่ยออกไปหมดแล้วแล้วก็เอาเงินส่วนนั้นเนี่ยมาอยู่ในพอร์ตของการลงทุนให้เติบโต นะครับ แล้วก็สิ่งนี้นะก็คือต้องสอดคล้องนะครับกับความต้องการหรือสถานการณ์นะครับคือการมีพอร์ตนะครับในการลงทุนนั่นเองแล้วต้องมีกรอบระยะเวลาที่ชัดเจนครับว่าเป้าหมายของเราเราต้องการที่จะถึงเป้านี้โดยใช้เวลาในการวัดผลคือกี่ปีนะครับคือกี่ปีบางทีอาจจะเป็น3ปี บางทีอาจจะเป็น 5 ปี 10 ปีได้หมด ยกตัวอย่างถ้าเป็นในระยะสั้นนะครับในระยะสั้นกลางๆก็เริ่มต้นจากการตั้งเป้าหมายเนี่ย5 ปีได้นะครับซึ่งเพื่อนๆก็มีโอกาสที่จะ จับเงินแสนจากการใช้เงินเล็กๆน้อยๆเพียงแค่หลักร้อยบาทต่อวันเห็นไหมครับว่ามันมีอานุภาพมากถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้ นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับว่า เวลาที่เรารู้แล้วว่าเราจะต้องเอาเงินมาลงทุนเนี่ยก็อันนี้เริ่มต้นจากการใช้เรื่องของ DCA นะครับหรือว่า Dollar Cost Average เนี่ยคือการลงทุนแบบ ทยอยสะสมแล้วมันจะทำการลดความเสี่ยงได้นะครับจากประเภทการลงทุนต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดอกเบี้ยเงินฝากนะครับหรือว่ากองทุนหุ้นที่เป็นความเสี่ยงน้อยจนถึงความเสี่ยงกลางหรือการมาเรียนรู้ตลาดใหม่ๆอย่างคริปโต Forex นะครับตรงนี้ก็สามารถทำได้นะครับแต่ว่าการลงทุนเนี่ยมีความเสี่ยงนะครับเราจึงจะต้องมีความรู้ก่อนทุกครั้งก่อนที่เราจะเริ่มทำการเทรดการลงทุนนะครับไม่ว่าจะลงในกองไหนก็ตามโอเคไหมฮะไม่ว่าจะเป็นการฝากกองทุนหรือการซื้อหุ้นรวมถึงตลาดที่มีความเสี่ยงสูงอย่าง Forex ด้วยนะครับผม โอเคไหม ทีนี้เนี่ยถ้า เรามาลองดูภาพนี้กันว่าถ้าวันนี้เราเริ่มจากการเก็บเงินก้อนเล็กๆแล้วในวันนี้อีก5ปีเนี่ยคุณสามารถที่จะสร้าง พอร์ตหลักแสนได้เนี่ยมันมีหน้าตาเป็นยังไงรู้ไหมเช่นวันนี้ครับเราพร้อมที่จะลงทุนนะครับเดือนละ 3,000 บาทเราอาจจะไปลงทุนในกองทุนหรือว่าหุ้นนะครับซึ่งผมบอกก่อนนะฮะว่าถ้าเราไปลงทุนในหุ้นที่ใช่ในหุ้นที่ถูกต้องเนี่ยนะครับใช้คำว่าอะไรดีในหุ้นที่ถูกจังหวะดีกว่านะครับในตัวหุ้นที่ถูกจังหวะบางตัวคุณอาจจะได้ 5% ต่อปี บางตัวคุณอาจจะได้ 10% ต่อปี บางตัวคุณอาจจะได้ 40% 20% ถึง 40% ต่อปีมันมีนะครับมันมีนะครับเพราะว่าเราอาศัยการใช้ระยะเวลาในการถือนะครับหุ้นยกตัวอย่างเช่นว่าถ้าวันนี้เราลงทุนจากวันละ100หรือว่าเดือนละ 3,000 บาทละกันผมว่าอันเนี้ยเป็นเรื่องที่ทุกคนสามารถเข้าถึงเรื่องนี้กันได้ นะครับแล้วเราได้ผลตอบแทนอะตีว่า 5% 10% 20% ผมตีว่าได้ 8% นะครับได้ 8% ต่อปีแล้วกันนะครับ 8% ต่อปีแล้วเราลงทุนแบบนี้ ติดต่อเนื่องกันนะครับโดยใช้หลักการของ DCA คือใช้วินัยครับ ใช้วินัยในการเข้าซื้ออาจจะเป็นทุกๆเดือนอาจจะมีวันในเช่นต้องซื้อวันทุกๆวันที่1ของทุกเดือนแล้วก็กระจายซื้อหุ้นตัวนี้กองทุนตัวนี้นะครับหรือคริปโตตัวนี้ยกตัวอย่าง นะครับหรืออาจจะเป็นวันทุกๆวันที่15อะไรแบบเนี้ยก็ได้เช่นกัน นะครับแล้วเมื่อผ่านไปแล้ว5ปีเนี่ย นะครับเงินเล็กๆน้อยๆเริ่มจากวันละ100หรือเดือนละ 3,000 นะโอกาสที่จะมีหลักแสน แบบนี้เนี่ย ภายในระยะเวลา5ปีท่านมีโอกาสที่จะมีรายได้นะครับหรือมีเงินจากกอง กองการลงทุนตรงนี้ถึง 220,000 บาทกันเลยทีเดียว ไม่รวมว่าบางตัวคุณอาจจะได้ 20% 40% ต่อปี อันนั้นก็ให้เป็นเรื่องของใช้คำว่าดิ โชคชะตาและจังหวะละกัน <laughs> นะครับ แต่ผมเฉลี่ยให้ว่า 8% มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ในสเกล 5 ปีที่เราเริ่มลงทุนในตลาดนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นคืออะไรครับ เราไม่ต้องรอให้มีเงินก้อนโตก่อนเลย ต้องมีหลักแสน หลักล้าน 10 ล้าน 100 ล้าน ถึงจะเริ่มเรียนรู้เรื่องนี้ เพราะว่าเรื่องนี้ยิ่งเรารู้เร็ว จะอายุเท่าไหร่ก็ตาม แต่วันนี้ถือว่าเรารู้แล้ว เมื่อเรารู้แล้วขอให้เราได้เริ่ม เมื่อเราเริ่มแล้ว เริ่มจากเล็กๆน้อยๆ เมื่อเราสะสม สะสม สะสม โดยการใช้หลักการ DCA นะครับ คือการซื้อทุกเดือน ซื้อทุกเดือนแล้วเนี่ยนะครับ ในวันที่เราจะไปถึงพอร์ตหลักแสนก็เป็นไปได้ นะครับ หรือในระหว่างการทำงานของเรา เรามีรายได้ที่เพิ่มเข้ามา แล้วถ้าเราลงทุนได้มากกว่า 3,000 บาทล่ะ จาก 3,000 ทุนของเราขยับเป็น 5,000 ต่อเดือน 10,000 ต่อเดือน 30,000 ต่อเดือน 50,000 ต่อเดือน 100,000 ต่อเดือนเนี่ย พอร์ตนี้มันก็จะเติบโตมากขึ้นอาจจะเป็นจาก 200,000 อาจจะเป็น 500,000 เป็นล้าน 3 ล้าน 5 ล้าน 10 ล้าน เราก็จะเข้าใกล้กับสิ่งที่เราเรียกกันว่าความมั่งคั่ง จนเรามีโอกาสที่จะมี passive ในวัยเกษียณเนี่ยได้เลย และทั้งหมดเนี้ยมันต้องเริ่มต้นจากอะไรครับ เริ่มต้นจากการเรียนรู้ในวันนี้ และเริ่มลงทุนตั้งแต่ในวันนี้นั่นเองนะครับ หวังว่าคลิปนี้ทุกคนน่าจะได้เห็นไอเดียนะครับ แล้วก็รวมถึงแนวทางนะครับในเรื่องของการลงทุน เพราะฉะนั้นมันเป็นไปได้นะครับ มันเป็นไปได้ สิ่งที่ผมอยากที่จะสรุปแล้วก็อยากให้เป็น plan ให้ทุกคนนะครับ ก็คือ 3 ขั้นตอนง่ายๆครับ คือ 1 เลย เราลองเก็บดูนะครับ เก็บเงินรายวันของเราดู ลองตัดบางสิ่งบางอย่างที่ไม่จำเป็น คือไม่มีก็ได้ ไม่กินก็ได้ ไม่ซื้ออันนี้ก็ได้ แล้วลองเอาเงินอันนั้นน่ะมาเป็นตัว ตั้งเป้าหมายเพื่อที่เราจะนำไปสู่การลงทุนนะครับ และที่3ครับก็คือ ให้เราศึกษาแล้วก็เลือกลงทุนตามที่มันเหมาะสมกันกับเรานั่นเองนะครับ แล้วก็หวังว่าทุกท่านนะครับ หรือว่าทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้จะชอบคลิปนี้นะครับ และถ้าใครที่อยากเรียนรู้ตลาดนี้ครับ สิ่งนี้คือสิ่งที่ผมชอบมาก ตลาด Forex นะครับ ทุกคนก็สามารถที่จะเข้ามาจอยใน community ของผมนะครับ ผมมี community ที่เทรดในตลาด Forex กันอยู่นะครับ ที่จะมีทั้งวิเคราะห์แผนจุดเข้ารวมถึงมีการสอนตั้งแต่เริ่มต้นจนสามารถเทรดได้แบบมืออาชีพเลย เพราะว่าตลาดเนี้ยข้อดีคือมันสามารถที่จะสร้างกระแสเงินสดได้ นะครับ เพราะว่าในเนี้ยถ้าเราสามารถที่จะทำให้การเทรดเป็นอาชีพได้ แปลว่าเราสามารถมีกระแสเงินสดได้อย่างไม่จำกัดนะครับ แต่การจะไปถึงจุดนั้นนะครับ เราก็ต้องมีความรู้ มีความเข้าใจ มีระบบการเทรด และสิ่งนี้นะครับ ทั้งหมดนี้ผมมีให้ใน Community Goldricher นะครับ ใครอยากมาลุยในตลาด Forex ด้วยกันนะครับ สามารถทักมาที่ลิงก์ description ด้านล่าง และเดี๋ยวผมจะส่งรายละเอียดรวมถึงโปรโมชั่นดีๆนะครับสำหรับการเข้ามาจอยใน Community นี้ด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้จบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปใหม่นะครับ หวังว่ามีโอกาสได้มาจอยกันใน Community แล้วมาสร้างกระแสเงินสด แล้วก็เทรดในตลาดนี้เพื่อไปลงทุน ในหลากหลายตลาดมากยิ่งขึ้นไปด้วยกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเทรดการลงทุนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย